สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายก่อนเนาะเจี๊ยบวันนี้เจี๊ยบก็จะทำแกง ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ผักบุ้งฝรั่งนี่ที่พี่สุราให้มาค่ะ ก็นี่ค่ะมาดูค่ะ นี่ค่ะผักบุ้งฝรั่งนะ รสชาติของมันจะออก เราจะทำแกงส้มค่ะวันนี้ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะยังไม่ต้องเอาลงน้ำแบบเร็วนะคะ เพราะว่าอันนี้พอลงไปปุ๊บมันสุกเลย แล้วก็จะใส่หัวไชเท้าก็อันนี้ก็ผักบรอกโคลี่นะคะบรอกโคลี่แล้วก็ เอาหัวหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ หน่อยนึง แล้วเนี่ยค่ะปลาแซลมอนผสมปลาเย็นนะคะเย็บบด นะคะที่ทำแกงส้ม แล้วก็มีเครื่องแกง มีกระชาย มีหอมแดงค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่นะคะวิธีทำนะคะ อันนี้กระชายเราโขลกก่อนเลย โขลกก่อนเลย โขลกหยาบๆนะคะ เอาหอมแดงลงไปเลย เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ โขลกหยาบๆเครื่องแกงลงไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ นี่โขลกเสร็จแล้วนะคะ มาใส่เลยค่ะ เปิดไฟแรงๆเดือดได้เลย นี่หอมเชียวหอมสมุนไพร แล้วก็พอมันเข้ากันเดือดนะคะ หอมแล้วก็เอาผักลงค่ะ เดือดแล้วค่ะ เราก็จะมาเอา นี่อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่มะขามก่อนเนาะเดี๋ยวใส่ไปสัก มันต้องออกรสเปรี้ยวเนาะใส่หมดเลย เพราะมะขามมันออกหวานๆด้วยอะค่ะ ใส่หัวไชเท้าไปก่อน ผัก บุ้งฝรั่งเนี่ยต้องใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่า เอาลงแล้วเอาขึ้นเลยค่ะแล้วยกหม้อลงเลย ค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ผักนี่แล้วใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ปลาเลยค่ะ กินกันอร่อยๆไปเลย ใส่ครึ่งเดียวพอเนาะมันเยอะ เยอะ ค่ะ ใส่ปลาครึ่งเดียวเนาะเดี๋ยวเจ๊ก็จะให้มันเดือด พอเรานี่เราจะปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ2 ช้อนกว่า ผงชูค่ะ ค่ะใส่ไม่ต้องหมดเนาะใส่หน่อยเดียว ใส่น้ำตาลค่ะ2 ช้อน ค่ะค่ะแล้วคนหน่อยนึง ให้มันเข้ากันเนาะ เจ๊จะชิมนะคะ ค่ะ โอ้โห กลมกล่อมพอดีเลยค่ะ โอ้เดือดใหญ่เลย พอเอาผักบุ้งฝรั่งลงนะคะเอาขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาสุกง่ายมาก ต้มนานเดี๋ยวมันเหนียวนะคะ แค่มัน สัก5 นาทีพอแล้ว เดือดใหญ่แล้วค่ะโอ้โหพอแล้วค่ะ ปิดเลยปิดไฟเลยนะคะ ค่ะโอเคค่ะโอเคเลยนะคะเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ วันนี้นะคะอาหารมื้อนี้นะคะมีแกงผักบุ้งฝรั่งนะคะแกงส้มผักบุ้งฝรั่งแล้วก็ปลาส้มทอดนะคะ ปรุงเครื่องอย่างอร่อยเลยค่ะวันนี้แล้วก็เป็นผัดผักกูดรวมนะคะผัดผักกูดรวมผัดน้ำมันหอยค่ะ ใส่บรอกโคลีด้วยแล้วก็ใส่
ผักบุ้ง
ใส่3อย่างผักบุ้งอะไร ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก็เราก็จะมากินกันนะคะเดี๋ยวจะเรียก ทุกคนมากินกันวันนี้ก็จะมีน้องเมย์น้องแจ็ค แล้วก็น้องเจี๊ยบเอาวันนี้เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะถึงเวลากินแล้วเนาะน้องเมย์
ค่ะ
พี่แจ็คว่าไงคะน้องเจี๊ยบค่ะมาค่ะมากินกันนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมีแกงส้มเนาะแกงส้ม
แกงส้มค่ะ
ผักบุ้งฝรั่ง
อืม
3อย่างที่ถ่ายให้เห็นแล้วค่ะแล้วมากินกันค่ะแซ่บๆด้วยค่ะเด้อมา
มี
ตักหลายๆเด้อแม่วางเลยลูก
ว่าสิว่ามีคลิปนี้ละหนูสิสวย คือเปิ้ลบ่สวย
หนูต้องตั้งใจงามด้วยลูก เม
คันว่าอยุ่บ้านเจ้าก็หลัง นั่งหลังคอ
แกงส้มแซ่บมากเลย
อืม
very good แม่สดคำยังไง เอามาคนย่อแขนถ้าเอาแขนลงไปเอามาเนี่ยไม่ใช่ไก่ นี่แหละ ตักคำโต
อืม
ก็สินั่งสิมันเห็นขี้โผล่ไหม
ๆโอ้ยน้อง ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่งมากเขาก็ว่าไก่
อืม
แม่จะพากินรวมเลยล่ะยายันติดแขวตัว
หนูเสือแม่หนูจะไปใส่กำลัง
แม่ สดคำใหญ่ๆมันจังชื่นใจเอาแจ็ค
ฮะ
สดคำใหญ่ๆ
อืม
กำลังส่งมาพี่แจ๊ค ปลาตัวใหญ่ๆที่เจ้าซื้อมา
เฮ็ดยังกับแสบแม่
เอา
ป่า เพราะว่าเฮ็ดเครื่องลาดมันยังแสบเลยไหม
อืม
ยังเฮ็ดกินเองเนี่ยมันปลอดภัย สะอาดเฮ็ดขายกับปลอดภัยสะอาดด้วยกัน เฮ็ดกินเองขายด้วย
เฮ็ดบ้านให้เพิ่นแล้วหรอบ่
เฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
บ้านเฮ็ดประมาณ แสนกว่า
อืม
ที่ซื้อไร่หนึ่งกับประมาณ บ่ประมาณละ120,000
อืม
บาท เว้าถึงพี่ชายเมืองไทย
อืม
กินผักเยอะๆลูก น้องแม่
เพราะว่าหนูลงไปเก็บ มาลวก คนนี้ว่า
ผักกูด
อืม
บ้านน้องเม่มี ไม่ต้องไปไกลเลย
เยอะเลยค่ะ
เนี่ยเก็บมากินแล้วกัน ไม่เห็ด
เอาพริกนะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อยากเผ็ดหนูก็ต้องกินพริก
อืม
กินพริกด้วยค่ะ อ๋อได้ปลาไม่อีกแล้ว
พริกเยอะๆเจ้าเฮ็ดไว้หลายบ่นี่เจี๊ยบ ปลาส้มนี่เฮ็ดไว้หลายบ่
ผสมเห็ดสองตัว
อ๋อเสี่ยมเปิ่นก่อนแม่นบ่
ปลาตัวใหญ่เลย
อืม
ได้มาสี่ตัว
อืม
เห็ดสองตัว แล้วก็เห็ดปลาหมัก
จ้ะ นี่กำลังแซ่บเลย
กำลังแซ่บปะ
แซ่บหมด
พี่เจี๊ยบดีใจเลยแม่จำคำว่าพี่เจี๊ยบไว้เด้อ ตัวเป็นน้องของพี่ล่ะ เทวดาฟ้าดินจ้ะส่งคนดีมาให้อยู่น้ำกัน ดีใจ สบายใจได้เฮ็ดงานร่วมกัน เฮ็ดอยู่กันคือพี่คือน้องน้องแม่
จ้ะ พริกมันเผ็ด
เคี้ยวให้ละเอียดลูกข้าว
อืม
ถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดมันจะไม่ดีกับท้องเรา
แม่นที่หนูบ่ค่อยทานอะไรนี่แหละมันเคี่ยวบ่ละเอียด
ก็ใช่ไงเธอ เวียงเลยเวียงเลยไง ไม่ได้นะ ฟันมีไหมเคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียด ค่อยกลืน
แซ่บชอบนี่เหรอ ขิง
ขิงกินดีแล้วลูกป้องกันโควิด-19 ขิงเนี่ยนะคะป้องกันโควิด-19 น้องไม่บอกกินแกงส้มวะ
กินวะ
ได้ไปเห็นตักเลย
อืม
ตักคำยังไงตักหลายๆเอา ตักไว้หลายๆมันมีแต่หม้อนึงเนี่ย
กินพริกแล้วเผ็ดเลยบัดนี้ บอกตะลูกกิน
น้องแม่เป็นคนฮอร์โมนหน่อย เหงื่อก็เลยออก
ไม่ออก
ก็เบาซื่อๆซะเนาะผู้หญิงเฮามีฮอร์โมนคือกันจ้ะ ผู้ชายมีฮอร์โมนไหมลูก
อืมมี
ฮอร์โมนมีน้อย ผู้หญิงฮอร์โมนเยอะผู้หญิงผลิตลูกได้ ครับ
อืม
เดี๋ยวแม่จะไปเอาพริกทอดใหม่พริกสดทอดเดี๋ยวเอามาให้ลองกินมั้งนะคะเด้อ นี่ค่ะพริกทอดค่ะ พริกทอดเด้อค่ะเด้อ
อืม
วอชิกุด
หยวกทอด
อืม
น้าผงอะไรอ่ะ
ผงแซ่บลูก ผง เขาเรียกว่าอะไรวะ
ขนม
ผงขนอป่ะ
อืม
ผงขนอไม่ใส่ไปครึ่งช้อน หนูก็ตาดีตาดีเนาะลูกเนาะ
โอ๊ย
อืม
กินไปเลยลูกไม่ใส่ไม่เยอะ กินแล้วมันก็ดีกับร่างกายเราแหละ ตักคำโตๆ กินแกงส้มอะกินกินกับได้แม่
อืมตากินเลย
หมอนึง ตัก
เมื่อวานเป็นต้มมะม่ากัน
บ่กินข้าวได้ดีได้ย่ำแรง
ต้มมะม่า
ต้มมาม่าขนมปังมันเนี่ย
อืมอืม
เป็นแต่จ้อยเนาะ
อืม คล้ายๆว่าหนูติดเนยแม่แก้ม
เนยเหรอตัวอ้วน
นั่นล่ะ เห็นหนังสือหนูอยากกินน้ำปังเลย
มัน คือจังเขาอยากตำบักหุ่งบ่แม่
อืม
มันแซ่บ เพราะว่ากินเยอะๆลูก ระบบขับถ่ายดีจ้ะ
อืม
ตักเยอะ
Så mycket.
อืมมันกลางเลย
ๆยำดีๆไม่ฝ่าวยำ ชอบกินแซ่บ
อากาศดีมากเลย แดดไม่ร้อน
น้องจ๋า เป็นไงลูก
ครับ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ทุกอย่างก็อิ่มกันทุกคนเลยนะคะ
ดูจานได้เลยค่ะ
ดูจานได้เลยค่ะ เออก็ขออะไรลูก
ฝากติดตามฝากกดไลค์และฝากกดกระดิ่งนะครับ
อืม น้องเมย์ล่ะ
น้องมีสวัสดีอย่างเดียว
น้องเมย์สวัสดีอย่างเดียว แล้วก็ฝากติดต่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ติดตาม อืม
ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย